อ่ะเตอตอนนี้มันกำลังกัดกันแล้วใช่ไหมลูก
มองกัน
นี
ทุก่คนจริงๆตัวเมียมันมีไข่อยู่แล้ว
ไหนไหน
แต่ว่าถ้าตัวผู้รัดไข่มันก็จะออกมา
อ่ะครับครับตอนนี้มันอยู่อันเดียวกันแล้วนะลูก นี่ไง โอ้ยมันไม่กัดกันเลยเตอร์ อ่ะบอกก่อนว่าไอ้ตัวตัวดำชื่ออะไร หนูว่ามันชื่ออะไร
ฮามูน
ฮามูนแล้วไอ้ตัวแดง
เออกาแล็กซี่
ตัวลงมือตัวลงกาแล็กซี่หรือว่าแฟนซี
แฟนซีกับกาแล็กซี่มันอันเดียวกัน
อัน <laughs> เดียวกันได้ไง
ก็ก็มันอันเดียวกันอ่ะ
โอเค ฉันเชื่อเชื่อเตอร์เพราะว่าเตอร์เซียนปลากัดไง เจ้าพ่อปลากัดมาละ ว้า มันจะกัดเตอร์มันกัดกันไหมลูก
จริงๆมันจะเพาะ
เอาเหรอแล้วบอกจะกัดกันมันจะกัดหรือมันจะเพาะ มันจะกัดหรือมันจะเพาะลูก
ดูจากปีก
หืม
ดูจากปีกตรงหู
อ่ะปีกปีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลองหมุนได้ไหมลูก
มันมันมันจะขยับไปข้างบน
อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง มาละมาละมาละ บวบ ว้า มันไม่กัดกันเลยอ่ะ
ไม่กัดกันเลยอ่ะ มันเป็นเพื่อนกันปะเนี่ย
โว้ย
ก็ซื้อมาด้วยกันน่ะไม่แน่
อ่าอ่าก็เลยรักกัน
อาอาจจะเป็นเพื่อนกัน
ก็จอนนั่นน่ะพี่ปิ๊ดอ่ะเอามาเป็นคอกไม่ถ่าย
อ้อ <laughs> อันนี้พอแล้วเหรอครับ
ไม่จะเอาตัวเมียลงมาเพาะ
อ๋อ นี่จะเพาะพันธุ์ปลากัดใช่ไหมเนี่ยตกลงคิดไม่ได้ทำอะไร เพาะพันธุ์ปลากัด แม่นบ่ละเตอ น้ำออกหมดแล้ว
ไม่เป็นไรน้ำอยู่ตัวเมียเยอะ
อ่า เดี๋ยวมันก็ร่วงเหมือนเมื่อกี้นะ ปับ
รวมคือเมื่อกี้ตาย
<laughs> ตาน้ำน้อยอ่ะโอ้ยเปียกแล้วลูก โอ้เฉามือแล้วบาดเนี่ย ร่วงไหม อ่าอีกตัวนึงละลูก พอแล้วมั้งลูก หนูว่าเปียกหมดแล้ว
เพิ่งไปอาบน้ำมาเมื่อกี้
เออมันก็โดนอีก นี่ได้แล้วได้แล้วเป็นไงเป็นไง
ยังไม่ได้ตัวเมีย
ไหนตัวเมีย
นี่
หนูเทน้ำออกก่อนดิ เอาเฮียเบิร์ดบัด ต่ออันนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมเตอร์ไอตัวเหลืองๆนี่เข้าไปแล้วกำลังเพาะพันธุ์กันใช่ไหมลูกแฟนซีกับแฟนซีปะ
ปลากัดลายทอง
อ๋อปลากัดลายทอง ลายทองตัวเมียแน่เลย
ก็ ก็ตัวนั้นไงไอ
อ่าอ่า
ไอตัวทองตัวนั้นน่ะ
โอเค
มันตาย
ตายอีกแล้วเหรอ
ก็น้องก็เลยเพาะตัวใหม่เป็นตัวเมีย
อ๋อ น้องก็เลยเพาะตัวใหม่ได้เป็นตัวเมีย พี่ๆระวังน้ำนะคะลูก
เอ้า
อืม
อุ๊ย คอปเตอร์คอปเตอร์เช็ดเลย
พ่อเมเลเป็นไงนะลูก
คอปเตอร์เช็ดเลย
ตุย
ตุย เป็นไรตุย
ไม่อยู่อ่ะแมวมาก้า
อ๋อแมวมากิน
อ๋อ แม่มากินมากมาเลยตุยแล้ว โอ้เสียดายนึกว่าจะขายตัวละยี่สิบห้าสิบก็ว่าไป
อดขายเลย
อดขายเลย
มหาชัยด้วย
เอารออ่าอ่างั้นเราเล่นตัวนี้ใหม่
มหาชัยยังไม่ได้ถ่ายเลยตุยซะแล้ว
โอ้แย่เลยงั้นต้องรีบถ่ายแล้วนะ
สีสวยด้วย
พันมหาชัย
สี สีเขียวล้วนเลยอ่ะ
อ๋อเหรอลูกงั้นเอาตัวแฟนซีแล้วกันเนาะ หรือกาแล็กซี่นะ
กาแล็ก แฟนซีกับกาแล็กซี่ก็ได้มันอันเดียวกัน
โอเค งั้น งั้น อี พี นี้เราก็จะดูแฟนซีกาแล็กซี่ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
ฮะ อันนี้เหรอฮามู
ฮามู โอเค ไอ้เหลืองเนี่ยก็คือปลากัดทอง
ลายทอง
เออ โอเค โอเค งั้น อี พี นี้เราจะมีสามตัวเนาะ
วิธีสังเกตประกาศสังเกตใต้ท้องมันจะมีไข่
ครับ มันมีไข่
มันประกาศทุกตัวมีไข่อยู่แล้วขอให้เป็นตัวเมีย
ครับตัวเมียหรือตัวผู้ อ๋อ โอเค แล้วถ้าเป็นตัวผู้จะไม่มีไข่ แล้วมันผสมกันยังไงลูก
มันมันจะรัดกัน
ครับ มองตาด้วยไหม
อืม
มันมองตากันแล้วมันคลอดเป็นไข่เลยวะ จริงๆ
ประกาศยุคนี้มันไม่แบบนั้นแล้ว
เอาเหรอมันยังไง
มันรัดกัน
<laughs> ของแม่ประกาศยุยุคเก่าเหรอ
ยุคโบราณแล้ว
เอาล่ะประกาศยุคโบราณโอ๊ยตายแล้วฉัน ตายแล้วเตอร์แม่ต้องไปไปเรียนรู้จากเตอร์ใช่ไหมเนี่ยประกาศยุคโบราณของแม่คือมองหน้ากันก็คือจะท้องจะคลอดเป็นไข่ แต่ยุคเตอร์เนี่ยต้องรัดกันก่อน
แต่ยุคนี้ก็มีอยู่
เหรอ โอเค ใช้ได้
แต่ว่า หนูหนูทำน้ำหมักปลากัดได้ด้วย
แต่ว่าอะไรจ๊ะ
ครับผม
หนู
ทำอย่างไร
วิธีทำน้ำหมักใส่ใบหูกวาง
ครับ
ใส่เอาปลากัดใส่ไปด้วยแล้วก็ทิ้งไว้สามวันมันก็
เน่าเลย
มันมันมันก็จะเป็นน้ำหมักแล้วอันละสิบบาท
มันดีกับปลากัดยังเป็นอาหารปลาไหมลูก
ช่วยน้ำปลาเน่า
ฮะช่วยน้ำปลาเน่า
ไม่ใช่ก็คือช่วยกันน้ำปลาเน่า
อ๋อโอเค เวลาเอาไปหยอดเสร็จน้ำที่ปลาอยู่ใช่ไหม
เวลาเพาะก็ช่วยได้ดีเลย
ครับผมหนูทำขายเหรอลูก เดี๋ยว อี พี ต่อไปหนูเอามาให้แม่เด้อ ดีไหมเอาเอาเรามาโชว์ไหม
แต่แต่แต่อย่าลืมที่บอกไปต้นคลิปนะ วิธีเพาะปลากัด
แล้วแม่ลืมไปแล้วอะ
ก็คือเอาใบตองแห้งมาขยี้
ครับ อ่า
แล้ว
ใบตองแห้ง
เอาเกลือ
เอาเกลือ
เอาไม้หันหนุนมาเจาะรู
ใบขนุน หรือใบบักมี่
เอาไม้หันหนุนเอาไม้หมักมี่มันก็อันเดียวกันนะ
โอเคลูก
แล้วใส่เกลือ
แล้วก็เอาปลาลงไป เรามีน้ำปะแล้วมันก็จะเพาะพันธุ์กันเอง แล้วทิ้งไว้กี่วันลูก
แต่เราต้องกำหนดน้ำไว้ด้วย
อ๋อ
เรา เราต้องพักน้ำประปาไว้สองคืนแล้วแล้วตอนเย็นเรา แล้วตอนเย็นเราต้องเอาใส่ แล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมามันก็จะสร้างหัวเป็นฟองๆเยอะๆ
อ๋อค่ะ ได้เลยลูก เดี๋ยวก็เลยบอกวิธีการเพาะพันธุ์ปลากัดเนาะ โอเคลูก โอเคแหละ ถือว่าได้ความรู้จากคอปเตอร์ เจ้าพ่อปลากัด ใช่ไหม โอ้โหเออมันกัดอ๋อมันจะรัดกันแล้วลูก
นั่นไงมันจะรัดกันแล้ว
โอ้ นี่ไงเหรอเหรอเออเออเออโอเคเลยเดี๋ยว อี พี ต่อไปเรามาดูว่ามันจะ มันจะได้ผลไหมมันจะรัดกันหรือเปล่า
รัด
เนาะเนาะเนาะโอเคสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณพี่ๆก่อน
อ่ะโอนครับ
ขอบคุณ ที่ติดตามผมครับ ขอบคุณขอบคุณก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
ขอบคุณครับ
บายบาย บายบายก่อน
ว้า
ไม่จุ่มมา